อีกหนึ่งชั่วโมงเดี๋ยวนี้เข้าไปนะ อยากได้อะไรไหม นี่กำลังจะเดินไปซูเปอร์ ได้ค่ะ ได้ งั้นเจอกันค่ะ
อีดอกไม้สีทองอะ work เนาะ ก็ไม่รู้ว่าใครส่งอะนะ แต่ว่า ดูเข้าใจ inner คนรับมากเลยอะ ทั้งดอก ทั้งทองเลยอะ
ขอบใจที่ชม หลบหน่อย คนจะเดิน หมาอย่าขวาง
ได้จ้ะ
อีกทีเมื่อไหร่ ก็บอกกันแล้วกันนะ
โอ๊ย